ครับ สวัสดีครับ กลับเข้ามาสู่รายการคุยกันนะอีกรอบหนึ่งนะครับ รายการคุยสบายๆนะครับ ที่เราจะมาคุยเรื่องหลายๆเรื่องที่เป็นที่สนใจกันนะครับ วันนี้นะครับคิดว่าประเด็นเศรษฐกิจเนี่ยที่หลายๆคนตั้งข้อสังเกตนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นห่วงด้วยนะครับ ก็คือเรื่องของค่าเงินบาทนะครับคำถามที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือว่าทำไมบาทแข็งขนาดนี้นะครับ แข็งยังไงนะครับ เดี๋ยวลองมานั่งไล่ดูกันนะครับ แล้วผมได้ลองหาคำอธิบายนะครับ ว่าทำไม เราช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราถึงมีคำบ่นกันมาค่อนข้างเยอะนะครับ ว่าทำไมบาทแข็งนะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ ก็คือถ้าเราจำกันได้เนี่ยนะครับ มันมีอยู่วันหนึ่งนะครับที่ ค่าเงินบาทเนี่ยนะครับ ภายใน 2-3 วันเนี่ยแข็งขึ้นมา 2% กว่านะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการขยับที่แข็งมากนะครับ ขึ้นมาแข็งที่สุดในรอบหลายเดือนนะครับ ก็เกิดคำถามขึ้นมาเอ้ยทำไมบาทแข็งจังนะครับ แล้วก็ถ้าเราไปฟังดูปัจจัยพื้นฐานในหลายๆช่วงที่ผ่านมานะครับ ก็อาจจะพอบอกได้ว่าโอ้จริงๆแล้วเราเองนะครับในฐานะประเทศเนี่ยนะครับ เศรษฐกิจเนี่ยเจอแรงกดดันในหลายๆเรื่องเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่องเที่ยวใช่ไหมฮะที่นักท่องเที่ยวหายไปนะครับ ปีนี้นักท่องเที่ยวอาจจะโตช้ากว่า หรือโตมีเข้ามาน้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ เราเจอเรื่องของทรัมป์นะครับ เราเจอเรื่องของ การเมืองนะครับนายกโดนปลดตั้งนายกใหม่มีรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับ หรือแม้กระทั่งอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับก็ต่ำกว่าในสหรัฐ แต่ว่าค่าเงินบาทดันแข็ง against fundamental หรือปัจจัยพื้นฐานพวกนี้หมดเลยนะครับทำให้คนเกิดข้อสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับถึงค่าเงินบาทถึงแข็งขนาดนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราดูตัวเลขนะครับ เวลาเราพูดถึงค่าเงินเนี่ยนะครับ คนส่วนใหญ่ก็มักจะพูดถึงค่าเงินบาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับ นั่นก็คือว่า1ดอลลาร์เนี่ยนะครับแลกออกมาเป็นบาทเนี่ยได้เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เราไปดู ค่าเงินบาทนะในอีกมิติหนึ่งนะครับ ก็คือใช้สิ่งที่เราชี้วัดที่เราเรียกว่า NEER นะครับ หรือว่า nominal effective exchange rate นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือว่าแทนที่เราจะดูค่าเงินบาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐอย่างเดียวเนี่ยนะครับ เราดูค่าเงินบาทเทียบกับเยนเทียบกับ British Pound เทียบกับยูโรเทียบกับ Malaysian Ringgit อะไรทุก currency ที่เราเทรดด้วยนะครับ แล้วมา weight กันดู แล้วถามว่าระดับของค่าเงินบาทปัจจุบันนะครับในทุก currency นะเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับอดีตนะครับ เราพบว่าค่าเงินบาทในปัจจุบันนะครับ แข็งที่สุดนะครับตั้งแต่ปี 97 เลยนะครับ อาจจะพอพูดได้ว่าระดับของค่าเงินบาทที่เป็นดัชนีนะครับ แข็งกลับไปเท่ากับระดับก่อนปี 97 แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเรามองดูดอลลาร์บาทเนี่ยนะครับก่อนปี 97 เนี่ยเราพูดถึง 25 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ แต่วันนี้นะครับถ้าดูดอลลาร์บาทเนี่ยวันนี้ 31 32 เนี่ยนะครับก็ยังดูเหมือนว่ายังอ่อนอยู่ แต่ว่าทำไมเราถึงพูดว่าบาทแข็งขนาดนั้น ก็เพราะว่า เราเนี่ยนะครับไม่ใช่แข็งต่อดอลลาร์สหรัฐอย่างเดียวเราแข็งกว่านั้นอีกนะเมื่อเทียบกับเงินสกุลอื่นๆนะครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพเนี่ยนะครับหลายคนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยนะครับบางคนบอกเลยว่าช่วงนี้ไปญี่ปุ่นถูกมากนะครับบางทีกินข้าวที่ญี่ปุ่นเผลอๆถูกกว่ากินข้าวในกรุงเทพอีกนะครับก็แสดงชี้ให้เห็นว่าค่าเงินบาทเนี่ยแข็งมากเมื่อเทียบกับค่าเงิน Japanese yen นะครับแข็งกว่าที่แข็งต่อดอลลาร์อีกนะครับทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วทำไมบาทถึงแข็งอย่างนี้นะครับมีคำอธิบายอยู่4คำอธิบายนะครับคำอธิบายแรกนะครับง่ายสุดเลยนะครับก็คือ บาทแข็งเพราะดอลลาร์อ่อนนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นความจริงนะครับถ้าเราดูค่าเงินบาทของเราเนี่ยนะครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับเราจะพบว่าตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ยนะครับค่าเงินบาทเนี่ยนะครับแข็งนะครับเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐสกุลเดียวเนี่ยนะครับประมาณ 8% แต่นะครับถ้าเราดูค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้วเอาค่าเงินดอลลาร์เนี่ยไปเทียบกับเงินยูโรเนี่ย ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยนะครับในตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ย อ่อนค่าลงไปประมาณ 13% นะครับเทียบกับ British Pound เนี่ยค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนลงไปประมาณ 8% ครึ่งนะครับเมื่อเทียบกับ British Pound ก็แสดงว่าตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเกิดอะไรขึ้นครับตอนก่อนที่จะถึงต้นปีเนี่ยก็คือทรัมป์ชนะเลือกตั้งใช่ไหมทุกคนก็จะมองว่าโอ้ทรัมป์มาเนี่ยนโยบายต่างๆทำดอลลาร์แข็งแน่นอนแต่พอทรัมป์เข้ามาจริงๆนะครับเราเห็นนโยบายหลายอย่างของเขาเช่นนโยบายอัตราภาษีนำเข้านะครับนโยบายอื่นๆแล้วก็สัญญาณที่เห็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่คาดการณ์กันไว้นะครับทำให้คนเนี่ยเริ่มคาดว่าเฟดอาจจะต้องลดดอกเบี้ยก็ทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยเริ่มที่จะอ่อนค่าลงมานะครับแต่ถึงแม้ว่าดอลลาร์จะอ่อนมาเนี่ยนะครับแล้วในอดีตนะครับเราก็เห็นนะทุกครั้งที่ดอลลาร์แข็งเนี่ยบาทอ่อนตลอดนะครับถ้าเราจำได้เนี่ยนะครับย้อนกลับไปปี 2022 เนี่ยนะฮะค่าเงินบาทต่อดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับเริ่มต้นที่ประมาณ32วิ่งไป38ลงมา33ขึ้นไป37เนี่ยทุกครั้งเนี่ยแกว่งตามค่าเงินดอลลาร์สหรัฐหมดเลยนะพูดง่ายๆคือว่าดอลลาร์แข็งบาทอ่อนดอลลาร์อ่อนบาทแข็งนะครับแต่ว่าในช่วง ไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มเห็นบาทเร่งตัวขึ้นจนเป็นที่ทำให้คนสงสัยเนี่ยนะครับว่าทำไมบาทถึงแข็งขนาดนี้นะครับแล้วก็คำอธิบายว่าบาทแข็งเพราะดอลลาร์อ่อนก็อธิบายได้ไม่หมดเพราะเงินสกุลอื่นๆเนี่ยเขาไม่ได้แข็งเท่ากับเรานะเพราะถ้าเกิดเราไปดูเมื่อเทียบกับยกตัวอย่างนะครับเงิน อินโดนีเซียนรูเปียเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นปีเป็นต้นมาเนี่ยค่าเงินอินโดนีเซียนรูเปียเนี่ยอ่อนลง 1.7% เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะไม่ได้แข็งค่าขึ้นก็แสดงว่าไทยต้องมีอะไรพิเศษกว่าประเทศอื่นๆด้วยนะครับแล้วคำถามคืออะไรนะครับ งั้นคำอธิบายที่1ก็คือบาทแข็งเพราะดอลลาร์อ่อนนะครับคำอธิบายที่2ที่อยากชี้ให้เห็นก็คือว่าเอาจริงๆเนี่ยก็คือว่าเราเนี่ยยังคงมีการ เกินดุลบัญชีเดินสะพัดอยู่นะครับ การคำว่าการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดแปลว่าอะไรก็แปลว่าเราส่งออกมากกว่านำเข้านะครับเราได้รายได้จากค่าบริการมากกว่าเงินที่เราจ่ายค่าบริการออกไปนะครับเรามีเงินที่ได้รับนะครับจากการจ่ายพวก factor production ต่างๆนะเช่นเงินปันผลเงินจ่ายคืนกลับมาค่าแรงงานอะไรต่างๆเนี่ยเยอะกว่าที่เราจ่ายออกไปนะครับแสดงว่ามีเงินเข้าสุทธิเนี่ยในฝั่งที่เป็น ด้าน current account เนี่ยนะครับ ที่เป็นบวกนะครับเอ๊ะแสดงว่า มันเกิดจากอะไรนะครับมันเกิดจากการที่เรามีความสามารถในการแข่งขันดีนะครับเราส่งสินค้าได้เยอะกว่าชาวบ้านนะครับหรือเปล่านะครับบางส่วนอาจจะใช่นะครับคือตั้งแต่ต้นปีเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการ front load นะครับมีการส่งเร่งส่งออกก่อนที่จะมีการเก็บอัตราภาษีนำเข้างั้นส่วนนั้นก็อาจจะเป็นช่วยส่วนหนึ่งที่ทำให้เรามีเงินเข้าจากการเกินดุลการค้าเข้ามานะครับงั้นถึงแม้ว่าเราจะมีปัญหาเรื่องของนักท่องเที่ยวนะครับแต่เราก็ยังมีรายได้จากการท่องเที่ยวเข้ามางั้นส่วนนั้นก็จะเป็นตัวที่สนับสนุนการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดแล้วก็ทำให้มีเงินเข้าประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะครับแต่อีกมิติหนึ่งนะครับมันก็อาจจะสะท้อนได้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ย อ่อนแอเศรษฐกิจในประเทศอ่อนแอนะครับแล้วก็ทำให้ ไม่มีทั้งเรื่องของการเร่งบริโภคและก็การลงทุนซึ่งจะทำให้เกิดการนำเข้าลองนึกภาพนะครับถ้าเกิดเศรษฐกิจไทยโตดีเนี่ยนะครับการบริโภคในประเทศเนี่ยนะครับก็คงไปทำให้เกิดการนำเข้าสินค้าเข้ามาบริโภคในประเทศหรือการลงทุนก็อาจจะทำให้เกิดการนำเข้าสินค้าทุนทำให้เราไม่ได้เกินดุลเยอะขนาดนี้นะครับกลายเป็นว่าทุกวันนี้นะครับที่เศรษฐกิจภายในประเทศเนี่ยมันอ่อนแอแต่เศรษฐกิจต่างประเทศเนี่ยนะครับยังคงแข็งแกร่งอยู่เนี่ย รายได้ที่เราได้เนี่ยนะครับมันเกิดจากการขายสินค้าไปต่างประเทศทำให้มีเงินเข้ามากกว่าที่เรา ซื้อสินค้านะครับเพราะฉะนั้นประเด็นของการที่เศรษฐกิจในประเทศอ่อนแอก็อาจจะมีผลทำให้การเกินดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ยดีขึ้นนะครับรวมไปถึงการที่นะครับเงินเฟ้อในประเทศเราเนี่ยนะครับน้อยกว่าประเทศอื่นนะครับดูง่ายๆก็คือเงินเฟ้อในสหรัฐพวกนั้นเนี่ยนะครับยังพูดถึงกันโตอยู่ประมาณ 2% 3% อยู่เลยเนี่ยที่เงินเฟ้อบ้านเราติดลบ นะครับประเด็นนี้ก็อาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับทำให้ความสามารถในการแข่งขันในฝั่งของสินค้าเนี่ยนะครับอาจจะดูดีขึ้นแล้วก็ทำให้เราเกินดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับ คำอธิบายที่3นะครับหลายคนพูดถึงกันเยอะมากเลยนะครับก็คือเรื่องของทองคำนะครับซึ่งถ้าเราย้อนหลังกลับไปดู ความสัมพันธ์นะครับระหว่างราคาทองกับค่าเงินบาทเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีความสัมพันธ์นะครับ เวลาทองขึ้นนะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยทองขึ้นบาทแข็ง นะครับก็ฟังดูมันก็มีเหตุมีผลหลายคนก็บอกว่าอ๋อเพราะว่าเมืองไทยซื้อขายทองกันเยอะทองขึ้นทีไรบาทเลยแข็ง แต่ถ้าไปดูปัจจัยพื้นฐานจริงๆเนี่ยนะครับ มันน่าสงสัยนะครับว่ามันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูการนำเข้าและการส่งออกทองคำจากประเทศไทยเนี่ยนะฮะเราจะพบว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่นำเข้าทองคำมากกว่าส่งออกทองคำนะฮะเพราะเราไม่มีเหมืองในทองคำในประเทศถูกไหมครับงั้นเวลาทองขึ้นเนี่ยนะครับ เราไม่ได้ ส่งออกทองคำออกไปนะฮะโดยสุทธิแล้วเนี่ยนะครับเรานำเข้าทองคำเข้ามามากกว่านะครับซึ่งก็ ทำให้เกิดข้อสงสัยนะครับเอ๊ะแล้วงั้นทองขึ้น มันทำให้บาทแข็งได้ยังไงในเมื่อเราก็ไม่ได้ส่งออกทองคำออกไปเพิ่มเติมนะครับอันนี้ผมคิดว่ามันก็จะมีคำอธิบายหลายเรื่องนะครับยกตัวอย่างเช่น ก็ต้องยอมรับนะครับว่าคนไทยเนี่ยเทรดทองกันเยอะจริงๆนะครับอาจจะเยอะ พอๆกับอินเดียหรือว่าประเทศที่ มีเป็นศูนย์กลางทองคำงั้นเราก็มีเรื่องของ ธุรกรรมนะครับในการซื้อขายทองคำเพื่อที่จะ arbitrage ราคาทองคำระหว่างประเทศนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่ทองขึ้นเนี่ยนะครับมีคำอธิบายว่า ทำให้นะครับคนไทยเนี่ยไปขายทองที่ร้านเยอะขึ้นเวลาขายทองที่ร้านเยอะขึ้นเนี่ยนะครับร้านทองก็ต้องประกันความเสี่ยงของเรื่องของราคาเพราะว่าร้านทองคำเนี่ย มีสต็อกของทองเก็บไว้เยอะขึ้นนะครับถ้าเกิดเขาไม่ hedge หรือไม่ประกันความเสี่ยงเลยเนี่ยทองขึ้นทองลงเนี่ยนะครับทำให้เขากระทบได้ค่อนข้างเยอะงั้นธุรกรรมในการประกันความเสี่ยงของเขาเนี่ยก็คือการไปขายในตลาด อนุพันธ์นะครับซึ่งในการตลาดขายอนุพันธ์เนี่ยมันเป็นดอลลาร์สหรัฐนะครับงั้นถ้าเกิดเขาอยากจะ hedge กลับมาเป็นบาทเนี่ยเขาก็ต้องขายดอลลาร์แล้วซื้อบาทในตลาดอนุพันธ์ด้วยนะครับงั้น demand ตรงนั้นน่ะอาจจะมีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าพอทองขึ้นนะครับก็ทำให้ในบางช่วงที่มีการทำ arbitrage กันเยอะๆเนี่ยนะครับมันมี demand ในการซื้อบาทเยอะขึ้น แต่อย่างที่บอกนะครับมันไม่ได้อธิบายได้ด้วยการซื้อขายทองคำนะบางคนบอกว่าเอ๊ะทอง ส่งออกไป กัมพูชาหรือเปล่านะครับแล้วเราไปนั่งไล่ดูเนี่ยไตรมาสนึงนะฮะเราส่งออกทองคำไปเนี่ยน้อยกว่า 1,000 ล้านเหรียญซึ่งมันไม่น่าจะเป็นขนาดของธุรกรรมที่ทำให้บาทแข็งได้นะครับเพราะว่าเรานำเข้าส่งออกทองคำเนี่ยไปที่อื่นเนี่ยนะครับมีมูลค่าเยอะกว่านั้นอีกนะครับ แล้วตกลงมันคืออะไรนะครับก็มีคำอธิบายที่4นะครับก็คือตอนนี้นะครับต้องยอมรับจริงๆว่าบาทเนี่ยนะครับได้กลายเป็น safe haven ของ currency ไปแล้วนะหรือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยในภูมิภาคนะครับตัวอย่างที่เรายกตัวอย่างกันเห็นได้ชัดง่ายๆคือว่า 2-3 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับที่อินโดนีเซียมีปัญหาเรื่องการเมืองนะครับปรากฏว่าค่าเงินเขาเนี่ยอ่อนลง 2% นะครับในขณะที่ไทยเนี่ยนะครับมีปัญหาการเมืองช่วงใกล้ๆกันนะครับช่วงที่ศาลตัดสินนายกต้องออกต้องตั้งนายกใหม่บาทแข็งขึ้นไป 2% แสดงว่าเจอสถานการณ์ความเสี่ยงด้านการเมืองคล้ายๆกันแต่ประเทศหนึ่งค่าเงินอ่อนอีกประเทศหนึ่งค่าเงินแข็งแสดงว่าหลายคนเนี่ยนะครับอาจจะมองไทยเป็น safe คำว่า safe haven ก็หมายว่าเป็น currency ที่มีความปลอดภัยนะครับ ดูของเมืองไทยเนี่ยเรามี reserve สูงมากนะครับมี 200,000 กว่าล้านเหรียญสหรัฐถ้าคิดเป็น GDP เนี่ย reserve เยอะที่สุดในโลกประเทศหนึ่งนะครับมีการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับมีเงินเฟ้อที่ต่ำนะครับแล้วก็มีหลายคนบอกว่า โอกาสที่จะฟอกเงินเนี่ยง่ายๆคือพูดง่ายๆคือว่า เวลาจะเอาเงินไปเก็บที่ไหนเนี่ยนะครับมันสะดวกสบายนะครับแล้วถ้าเกิดใครสังเกต issue นะครับหลายคนพูดถึง scam center นะครับพูดถึง call center ที่หลอกลวงเงินเข้ามาเนี่ยนะครับเมื่อสัก1สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะครับมาโก รูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยนะครับ ประกาศคว่ำบาตรนะครับ ประเทศกัมพูชาแล้วก็พูดว่าสหรัฐประเทศเดียวเนี่ยนะฮะ มีการถูก scam เข้ามาใน Southeast Asia เนี่ยมากกว่า 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐใน1ปีนะครับแสดงว่าเฮ้ยเงินพวกนี้นะครับมันเกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นตั้งเป็นข้อสังเกตนะครับว่าถ้าเกิดเรามีช่องทางที่สามารถที่จะฟอกเงินได้ง่ายเนี่ยนะครับมันก็โอกาสที่จะมีเหมือนกันที่เงินที่ไหลเข้าไปไหลเข้ามาเนี่ยมันอาจจะ end up มาอยู่ในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูอีกข้อมูลหนึ่งนะครับก็คือเวลาเราไป track ข้อมูลของแบงก์ชาติที่เราเรียกว่า balance of payment นะครับหรือว่าดุลการชำระเงินของประเทศเนี่ยซึ่งจะเอาไว้ track นะครับว่าเงินเข้าเงินออกเนี่ยมันมาจากไหนนะครับเราพบว่านะครับปกติเนี่ยเราก็จะแยกออกเป็น ดุลบัญชีเดินสะพัดหรือ current account นะครับกับดุลการเงินหรือ financial account นะครับดุลบัญชีเดินสะพัดก็อย่างที่บอกนะครับการเกินดุลการค้าบริการอะไรต่างๆกับดุลการเงินก็คือเงินที่ลงทุนนะครับตลาดหุ้นตลาดบอนด์ต่างๆนะครับ เราพบว่านะครับช่วงหลังเนี่ยมันมีส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เราอธิบายไม่ได้เรียกว่า error and omission นะครับถ้าเกิดมันใหญ่เนี่ยนะครับแล้วเราไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เกิดคำถามขึ้นมานะครับว่าเราเข้าใจ nature ของเงินเข้าและเงินออกของประเทศเราดีพอหรือไม่นะครับเพราะบางทีถ้ามันส่วนนี้มันใหญ่เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่อธิบายไม่ได้นะครับอาจจะไม่ได้หมายความว่าเป็นเงินลึกลับอะไรไหลเข้ามาซะทีเดียวนะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับแบงก์ชาติก็ได้มีการแถลงข่าวนะครับได้มีการปรับปรุงข้อมูล Balance of Payment นะครับหรือดุลการชำระเงินนะครับแล้วก็ทำให้ Net Errors and Omission นะครับของปี 2024 เนี่ยนะครับที่หลายๆคนมองว่าเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับหายไปเกือบครึ่งหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากเรื่องของการนำเข้านะครับที่พอมีการปรับปรุงข้อมูลขึ้นมาจริงๆนะครับก็พบว่าการจ่ายเงินค่านำเข้าจริงเนี่ยน้อยกว่าที่เคยบันทึกไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็ทำให้สิ่งที่เรานึกว่าเป็น error เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเป็น current account ที่ประเมินขึ้นมาแล้วสูงกว่าเดิมนะครับบางส่วนอาจจะเป็นเรื่องของ trade finance อะไรต่างๆแต่ว่าสรุปแล้วนะครับผมว่าก็เป็นประเด็นเดิมนะครับว่าตัว error and omission เนี่ยก็เป็นตัวที่หลายๆคนให้ความสำคัญมากขึ้นนะครับซึ่งมันน่าจะสะท้อนให้เห็นว่าเราเข้าใจ flow ที่ไหลเข้าไหลออกจากประเทศเราหรือไม่แล้วผมอาจจะเรียกภาวะที่ค่าเงินนะครับแข็งค่าอย่างต่อเนื่องนะครับว่า Dutch disease แบบย่อมๆนะครับคำว่า Dutch disease เนี่ยนะครับมันเป็นคำที่เราเคยใช้นะครับสมัยก่อนที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับตอนที่เขาเจอน้ำมันและแก๊สนะครับในทะเลเหนือนะครับแล้วก็ทำให้ประเทศเนี่ยนะครับบูมขึ้นมาในธุรกิจ oil and gas นะครับแต่ผลที่ตามมาเนี่ยก็คือทำให้ค่าเงินเขาเนี่ยแข็งค่าขึ้นเพราะมันมีรายได้จากต่างประเทศเข้ามาเยอะมากนะครับแล้วมันทำให้ความสามารถในการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมเขาเนี่ยนะครับได้รับผลกระทบ พอน้ำมันเริ่มหมดเนี่ยนะครับกลายเป็นว่าภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเสียความสามารถในการแข่งขันไปเพราะค่าเงินที่แข็งขึ้นนะครับจริงๆแล้วเราเคยเจอสถานการณ์คล้ายๆอย่างนี้นะครับในช่วงปี 2015 ถึง 2019 ที่เราบูมเรื่องของการท่องเที่ยวอยู่ดีๆการท่องเที่ยวเข้ามาจากไหนไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับค่าเงินเราก็แข็งค่าขึ้นนะครับแล้วก็ความสามารถในการแข่งขันในภาคอุตสาหกรรมได้รับผลกระทบแต่อย่างน้อยช่วงนั้นเนี่ยนะครับเงินที่เข้ามาเนี่ยเป็นเงินที่เป็นพัฒนาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทยทำให้เศรษฐกิจเนี่ย มันดีขึ้นคนได้รับการจ้างงานนะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยค่าเงินที่แข็งความสามารถในการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมที่รับผลกระทบจากค่าเงินที่แข็งเนี่ยก็แลกมากับภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่เจริญขึ้นนะครับแต่วันนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องตั้งคำถามเหมือนกันว่าบาทที่แข็งเนี่ยแข็งเพราะอะไรนะครับและมันเป็น flow ที่ทำให้เกิดการพัฒนาในประเทศหรือไม่นะครับหรือมันเป็น flow ที่เราไม่เข้าใจมันจริงๆถ้าเราเข้าใจมันแล้วเนี่ยเราอยากจะให้มันเข้ามาอย่างนี้หรือไม่ก็เป็นคำถามที่อาจจะต้องตั้งคำถามนะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับที่อาจจะหลายคนตั้งข้อสังเกตก็คือว่า เพราะว่านะครับ เงินเฟ้อเราต่ำเกินไปไหมนะครับหรือนโยบายการเงินเราเข้มงวดเกินไปหรือเปล่านะครับงั้นเรื่องของนโยบายการเงินเรื่องของการจัดการกับ เรื่องของค่าเงินแข็งเนี่ยนะครับก็ยังเป็นคำถามที่อาจจะต้องถกเถียงกันค่อนข้างมากนะครับว่าเราทำอะไรได้หรือไม่หลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่แทรกแซงค่าเงินนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วแบงก์ชาติเนี่ยก็คอยแทรกแซงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราก็คงพอทราบกันว่าการแทรกแซงค่าเงินเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ได้ผลอย่างยั่งยืนนะครับมันอาจจะสามารถช่วยลดความผันผวนของการขยับของค่าเงินวันต่อวันได้แต่มันไม่สามารถหยุดนะครับการขยับของค่าเงินได้ถ้าเราไม่เปลี่ยนปัจจัยพื้นฐานของประเทศให้ได้ก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเรื่องของปริมาณเงินเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะครับงั้นอันนี้ก็ยังเป็นโจทย์ที่เราคงต้องทำความเข้าใจนะครับแล้วก็คงต้องไปนั่งคิดกันดูว่านโยบายอะไรที่เหมาะสมที่เราจะสามารถที่จะทำได้นะครับแต่แน่ๆเลยคือมันไม่ง่ายนะครับจะย้อนกลับไปเรื่องของการ intervene เนี่ยนะครับเราก็เห็นเลยว่า มันมีอีกปัจจัยหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของ คำว่า currency manipulator นะครับหรือการดูแลค่าเงินมากเกินไปจนอาจจะติด list ของสหรัฐอเมริกาซึ่งเขาบอกว่าใครติด currency manipulator เนี่ยนะครับก็อาจจะเจอปัญหาได้ถ้าวันนี้เราดู3เงื่อนไขนะครับที่จะบอกว่าเป็น currency manipulator เนี่ยหนึ่งก็คือมีการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดนะครับอย่าง ยาวนานนะครับแล้วก็ขนาดใหญ่อันที่2ก็คือมีการแทรกแซงค่าเงินอย่างต่อเนื่องนะครับและอันที่3เนี่ยก็คือการเกินดุลการค้าสหรัฐต้องบอกว่าเราเนี่ย น่าจะมิดไปแล้ว2ข้อหรือ3ข้อไปแล้วด้วยซ้ำนะครับก็ทำให้แบงก์ชาติเองเนี่ยวันนี้ก็คือระมัดระวังนะครับไม่อยากจะให้ไปติดตรงนั้นนะครับงั้นก็เป็นการข้อจำกัดในแง่ของการแทรกแซงค่าเงินได้ด้วยนะครับแต่อย่างที่บอกคือการแทรกแซงเนี่ยอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางของค่าเงินได้สักทีเดียวนะถ้าเราไม่เปลี่ยนเรื่องของปัจจัยพื้นฐานเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยนะครับเรื่องของค่าเงินเนี่ยมันมีผลกระทบจริงๆเพราะมันกระทบต่อความสามารถในการแข่งขันของการส่งออกและ ภาคการท่องเที่ยวของประเทศนะครับงั้นก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เราคงต้องทำความเข้าใจนะครับแล้วก็ไปแก้ไขนะครับในจุดที่ มันอาจจะเป็นต้นเหตุของมันจริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้บอกว่าเราควรจะต้องไปอย่างที่หลายๆคนบอกทำ capital control อะไรพวกนั้นอย่าเลยนะครับห้ามทำนะครับเพราะมันเราเคยทำมาแล้วแล้วเราจบไม่สวยนะครับจริงๆเราควรจะไปเข้าใจมากกว่าว่าวันนี้ flow ที่มันเข้ามาเนี่ยอะไรทำให้บาทแข็งแล้วเราจะไปสามารถหยุดมันได้อย่างไรโดยที่ไม่ไปกระทบคนบริสุทธิ์นะครับซึ่งอันนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องจับตาดูนะครับงั้นวันนี้ประมาณนี้นะครับที่อยากจะมาเล่า คุยแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของประเด็นค่าเงินบาทแข็งนะครับเข้าใจว่าคงมีคำถามมานะครับจากครั้งก่อนๆไม่แน่ใจมีคำถามอะไรกันมาบ้างครับ
โอเคครับก็มีคำถามเพิ่มเติมนะครับว่าตอนนี้ก็มีคนบอกเหมือนกับว่าเรากำลังโดนโจมตีค่าเงินบาทเนี่ยคล้ายๆกับตอนปี 40 ก็เลยอยากถามพี่นาว่าตอนนี้มันเหมือนหรือว่าต่างจากตอนวิกฤตต้มยำกุ้งยังไงบ้างนะครับ
ครับถ้าจำกันได้เนี่ยนะครับ ปัญหาของ ค่าเงินบาทในช่วงวิกฤต 40 เนี่ยนะครับมันมีต้นเหตุมาจากว่าเรามีหนี้ในเงินตราต่างประเทศเยอะนะครับงั้นค่าเงินบาทที่อ่อนเนี่ยก็ทำให้หนี้ที่อยู่ในเงินตราต่างประเทศเนี่ยมีมูลค่าสูงขึ้นในรูปเงินบาท นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าพอเงินบาทยิ่งอ่อนเนี่ยนะครับภาระหนี้ของบริษัทของบุคคลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพิ่มสูงขึ้นก็ทำให้อยู่ดี บางบริษัทเนี่ยนะครับ ทุนอยู่ดีติดลบไปเลยหรือพูดง่ายคือเจ๊งไปเลย นะครับงั้นวันนั้นน่ะมันเป็นปัญหาที่เราอาจจะควบคุมไม่ได้เพราะถูกโจมตีค่าเงินนะครับวันนี้เราไม่ได้มีปัญหาพวกนั้นนะครับในแง่ว่าเราไม่ได้มีหนี้ในรูปเงินตราต่างประเทศเยอะขนาดนั้นวันนี้จริงๆแล้วเรามีสินทรัพย์ในรูปเงินตราต่างประเทศด้วยซ้ำนะครับแล้ววันนี้ดูเหมือนว่าค่าเงินบาทที่แข็งขึ้นเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหาแต่ว่าปัญหาส่วนใหญ่เนี่ยมันเรื่องของความสามารถในการแข่งขันแล้วก็การที่เราสามารถที่จะดึงเงินตราจากต่างประเทศเข้ามามากกว่าที่จะทำให้บริษัทอยู่ดีๆเจ๊งเลยนะครับแล้วจริงๆถ้าไปเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยนะครับค่าเงินที่แข็งเนี่ยจริงๆแล้วโดยทฤษฎีควรจะทำยากกว่านะเพราะว่า ค่าจากทำให้ค่าเงินบาททำให้ค่าเงินอ่อนเนี่ยนะครับก็ทำตัว เหลวไหลไร้สาระนะครับแค่แบงก์ชาติไม่ดูแลเนี่ยนะครับค่าเงินจริงๆก็ควรจะอ่อนได้แล้วแต่วันนี้ดูเหมือนว่าเพราะคนเนี่ยมั่นใจเรามากเกินไปนะครับงั้น คิดว่าคนละอยู่คนละรูปแบบของปัญหานะครับแล้วก็ไม่น่าจะทำให้เกิดวิกฤตแบบปี 40 ได้เลย
ครับพอพี่นาพูดถึงว่าคนมั่นใจเรามากเกินไปก็เลย ถามคำถามอันนี้เพิ่มละกันครับว่าเราก็กำลังจะมีรัฐบาลใหม่เนี่ยเรามีอะไรจะฝากไปถึงนายกป้ายแดงไหมครับว่าจะต้องทำอะไรให้คนยังมั่นใจต่อไปครับ
ครับ ครับจริงๆก็ต้องบอกว่าดูเหมือนนายกรัฐบาลเนี่ยนะครับมีโจทย์ว่าอยู่ได้4 เดือนนะครับ นับตั้งแต่วันประกาศนโยบายนะครับงั้นอาจจะพูดถึงอาจจะประมาณสัก7 เดือนหลังจากนี้ก็จะมีการเลือกตั้งใหม่นะครับซึ่งไม่รู้จริงๆว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่นะครับหรือว่าจะมีการอยู่ต่อนะครับแต่สมมุติว่าถ้าเกิดมองในแง่ว่าเป็นรัฐบาล ชั่วคราวนะครับความเสี่ยงสำคัญเนี่ยก็คือข้าราชการเองนะครับแล้วก็นักลงทุนเนี่ยนะครับอาจจะมองได้ไหมว่าเดี๋ยวมาแล้วก็เดี๋ยวก็จะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ต้องฟังรัฐบาลนี้มากก็ได้นะครับก็จะกลายเป็นว่าการขับเคลื่อนนโยบายแล้วก็ความมั่นใจเรื่องของการตัดสินใจมาลงทุนในประเทศเนี่ยจะมีปัญหาหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นโจทย์สำคัญของรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าก็คือการสร้างความมั่นใจเนี่ยแหละครับว่า เนี่ยรัฐบาลเนี่ยเอาจริงนะครับแล้วก็มีการขับเคลื่อนของนโยบายเนี่ยนะครับอย่างเอาจริงเอาจังนะครับทำให้ถึงแม้ว่าบอกว่าอยู่ได้ไม่นานเนี่ยนะครับแต่ถึงว่าเราคิดดูมันก็คือ7เดือนของ1ปีคือเกินครึ่งปีแล้วนะครับถ้าเกิด ไม่สามารถทำอะไรได้เนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเราเสียไปเกือบจะทั้งปีแล้วนะครับงั้นถามว่ามีโจทย์อะไรบ้างนะครับผมอาจจะฝากโจทย์3อันระยะสั้นนะครับแล้วก็มีโจทย์ระยะยาวนะครับโจทย์ระยะสั้นเนี่ยนะครับอันที่1เนี่ยก็คือการเรื่องของการเจรจาการค้านะครับก็ต้องยอมรับว่าเราอยู่ใน ระหว่างนะครับการเจรจาการค้ากับสหรัฐซึ่งเป็นประเด็นที่ค่อนข้างสำคัญรัฐบาลที่แล้วเนี่ยได้ดีลมาแล้วนะครับแต่เรายังไม่ได้เซ็นอะไรกันเลยนะครับแต่ว่ารัฐบาลที่ขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับก็ต้องมารับลูกต่อเจรจาต่อจะไปอยู่ดีบอกไม่รู้เรื่องนับหนึ่งใหม่นี่ผมว่า ความเสียหายจะมีมากกว่านะครับงั้นก็เป็นเรื่องที่1ว่าเราก็คงจะต้องไปรับลูกนะครับแล้วก็ทำให้ต่อเนื่องนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายประเด็นที่2คิดว่า ปัญหาของเศรษฐกิจไทยวันนี้ประเด็นที่สำคัญอันนึงก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวใช่ไหมครับว่าการท่องเที่ยวเนี่ย หายไปนะครับจากส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของความมั่นใจในความปลอดภัยนะครับทำยังไงที่รัฐบาลนี้นะครับต้องทำอย่างเร่งด่วนนะครับในการสร้างแล้วก็สร้างความมั่นใจแล้วก็แก้ไขภาพพจน์นะครับอาจจะมีการจำเป็นต้องไปพูดคุยกับรัฐบาล จีนรัฐบาลต่างชาติด้วยหรือไม่นะครับว่าจริงๆไทยเนี่ยปลอดภัยควรจะมาได้แล้วอย่างน้อยนะครับเพราะว่า เจอบาทแข็งด้วยนะครับผมว่าวันนี้ความน่าสนใจของตลาดท่องเที่ยวไทยเนี่ยวันนี้ เจอปัญหาจริงๆแล้วมันเป็นเครื่องจักรที่ค่อนข้างใหญ่ของเศรษฐกิจไทยงั้นในระยะสั้นเราก็ต้องทั้งสร้างความมั่นใจแล้วก็แก้ไข ภาพพจน์ออกมานะครับประเด็นที่3เนี่ยนะครับก็คือการขับเคลื่อนด้านการคลังนะครับแน่นอนว่าเราเห็นรัฐบาลที่แล้วนะครับในช่วงปลายรัฐบาลเนี่ยนะครับมีการอนุมัติเรื่องของงบกระตุ้นเศรษฐกิจขึ้นมาแต่วันนี้นะครับเรากำลังอยู่ช่วงท้ายของปีงบประมาณและกำลังจะเริ่มต้นปีงบประมาณใหม่นะครับถ้าเราไม่สามารถที่จะขับเคลื่อน โครงการเหล่านั้นออกมาให้ทันเวลาเนี่ยอาจจะมีสะดุดนะครับในแง่ของการเบิกจ่ายงบประมาณได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีความสำคัญที่รัฐบาลใหม่นะครับในปีงบประมาณใหม่เนี่ยก็ต้องเร่งนะครับให้เครื่องจักรของรัฐบาลเนี่ยนะครับมีการเร่งเบิกจ่ายทำให้เรื่องของเม็ดเงินเนี่ยกลับเข้าไปสู่ ระบบเศรษฐกิจนะครับอาจจะต้องมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรต่างๆเพื่อจะแก้ไขปัญหาระยะสั้นซึ่งเรากำลังเจอปัญหาเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่กำลังเจอปัญหาอยู่ในขณะนี้นะครับอันนั้นก็คือเป็นคิดว่าเป็น3โจทย์ระยะสั้นที่สำคัญนะครับโจทย์ระยะยาวก็มีนะครับอย่างที่เมื่อกี้คุยกันนะครับเราเชื่อว่าปัญหาเชิงโครงสร้างประเทศไทยมีเต็มไปหมดเลยนะครับถ้าเกิดรัฐบาลมองว่าโอ้อยู่แป๊บเดียวทำอะไรไม่ได้เนี่ยนะครับเราก็จะเสียไปอีกปีนึงเปล่าๆเลยนะครับงั้นก็อาจจะมีความจำเป็นว่าเราคงจะต้องเริ่มคิดกันนะครับว่านโยบายปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจที่จำเป็นสำหรับประเทศไทยในปัจจุบันเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับแล้วก็อาจจะไม่ใช่แค่การพูดถึงนโยบายการคลังนโยบายการเงินเพียงอย่างเดียวนะครับอาจจะเป็นเรื่องของประเด็นโครงสร้างด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเราอยากจะได้การลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาเยอะๆเนี่ยนะครับคำถามคือทำไมเขาไม่อยากมาเมืองไทยเราติดอะไรนะครับยกตัวอย่างถ้าเขารู้สึกว่า จำนวนแรงงานที่มีคุณภาพของไทยเนี่ยมีน้อยไป ในการปฏิรูปการศึกษานะครับการเร่งเรื่องของการ reskill upskill นะครับการปรับทักษะของแรงงานให้พร้อมกับการลงทุนก็อาจจะเป็นประเด็นที่สำคัญที่รัฐบาลนี้คงต้องเร่งดำเนินการนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของภาพพจน์เพียงอย่างเดียวนะครับเรื่องของกฎระเบียบต่างๆซึ่งถ้าเกิดนักลงทุนต่างประเทศบ่นกันนะครับว่าโอ้เรามีปัญหานู่นนี่นั่นเยอะแยะนะครับ regulatory guillotine ที่คุยกันมาตั้งนานเนี่ยผลักดันต่อได้ไหมนะครับประเด็นเรื่องของ corruption นะครับซึ่งเป็นประเด็นสำคัญมากว่าทุกวันนี้นะครับเรามีทุนเรามีทรัพยากรเนี่ยเหลือจำกัดมากนะครับทำไงให้เม็ดเงินเหล่านั้นเนี่ยนะครับไม่รั่วไหลก็จะเป็นโจทย์ที่สำคัญเพราะว่านะครับวันนี้เราก็จะเจอปัญหาว่า Credit Rating Agency หลายที่เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างห่วงประเทศไทยเหมือนกันว่าเราโตช้าลงเรามีปัญหาเรื่องความสามารถในการจัดเก็บรายได้นะครับมีการ เสพติดการขาดดุลนะครับประเด็นพวกนี้มันเป็นความเสี่ยงแน่นอนถ้าเราไม่แก้ไขในปัจจุบันนะครับเราไม่แก้ไขเรื่องของการนำคนเข้าระบบเราไม่แก้ไขเรื่องของการ ทุจริตคอร์รัปชันนะครับซึ่งเป็นการรั่วไหลสำคัญของเศรษฐกิจเนี่ยนะครับแล้วก็การตัดงบประมาณในสิ่งที่ไม่จำเป็นเนี่ยเราเจอปัญหาแน่นอนนะครับงั้นก็จะเป็นโจทย์ที่สำคัญเหมือนกันในแง่ของการปรับตัวแปรรูปโครงสร้างเศรษฐกิจที่รัฐบาลนี้ก็คงจะต้องเริ่มด้วยเหมือนกันนะครับไม่มีคำถามแล้วใช่ไหมฮะก็คิดว่าประมาณนี้นะครับสำหรับรายการคุยกันนะนะครับก็ เดี๋ยวอาจจะหายหน้าหายตาไปอีกสักนิดนึงนะครับพอดีผมกำลังจะไปวิ่งมาราธอนนะครับที่เบอร์ลินนะครับก็ ช่วยกันให้กำลังใจกันนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะว่าประสบการณ์การไปวิ่งมาราธอนเนี่ยเป็นยังไงนะครับหวังว่าคงจะกลับมาได้แบบไม่เจ็บนะครับ <laughs> งั้นก็ พบกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับกับรายการคุยกันนะนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กันได้นะครับกับช่อง KKP EDGE นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งต่อไปสวัสดีครับ